สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ได้จะมาแกะกล่องตัวไม้กันสั่นนะครับ ตัว DJI OM4 SE นะครับที่ส่งไปให้ทุกคน นะครับ แล้วก็จะมาสาธิตวิธีการใช้เบื้องต้น และถ้าเกิดว่าติดขัด การใช้ตรงไหนอะไรพวกนี้ก็ไลน์หรือโทรมา คุยกับเน็ตได้ตลอดนะครับ อันนี้ที่ทุกคนจะได้รับก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ พอเปิดกล่องขึ้นมา มันก็จะมี อันนี้ครับ ข้างในก็จะเป็น ตัวถุงสำหรับใส่ไม้กันสั่น แล้วก็ข้างในก็มีสายสำหรับห้อยคล้องข้อมือ นะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องคร่าวๆนะครับ ก็จะมีตัว อันนี้คือตัวไม้กันสั่นนะครับ แล้วก็ตัวคลิปสำหรับหนีบกับโทรศัพท์ แล้วก็อันนี้เป็นตัวเสริมสำหรับใครใช้โทรศัพท์รุ่นที่มันเล็ก เวลาใส่แล้วมันไม่กระชับก็สามารถจะติด เพิ่มขึ้นไปได้จะได้เป็นพื้นที่ที่ ดันกับหลังโทรศัพท์ให้ติดกับ ตัวหนีบได้ดีขึ้นนะครับ และอันนี้คือตัวขาตั้ง3ขา นะครับ ข้างในมีสาย USB-C ให้1เส้นนะครับ ก็ไม่ได้แถมหัวอะแดปเตอร์มา แต่เราก็สามารถใช้อะแดปเตอร์จาก ที่ชาร์จมือถือได้นะครับ มาดูนะครับ อย่างแรกก็ หยิบโทรศัพท์เราขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับดูสัญลักษณ์มันจะเขียนว่า OM นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย จะมีรูป ที่เป็นรูปโทรศัพท์ แล้วก็มีเครื่องหมายขึ้นไป นั่นก็คือ เวลาติดก็เนี่ยครับ ติดด้านที่เป็นด้านบนของมือถือที่เป็นกล้องนะครับ แต่เวลาติดก็ใช้ตัวนี้เกี่ยว แล้วเราตรงนี้ครับเราง้างขึ้นมานิดนึง อันนี้มันจะเหมือนเป็นการ balance หรือ ตัว gimbal มันเป็นตัว ทำให้กล้องมันอยู่สมดุลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มีความสำคัญนิดนึงคือเรากะคร่าวๆก่อนครับด้วยสายตามองว่ามันอยู่ตรงกลางกล้องคือไม่ได้ซ้ายหรือขวา เพราะว่าถ้าไม่งั้นเวลาใช้กับ ไม้กันสั่นเนี่ยมันจะทำให้มอเตอร์ทำงานหนักนะครับ อันนี้อย่างที่เน็ตชี้ดูคือ ครับเดี๋ยวเปิดหน้าจอมือถือก่อน อันนี้คือด้านบนนะครับ เห็นรูปเครื่องหมายกล้องนะชี้ขึ้นไปด้านบน ก็คือเราจะหนีบ ให้ด้านที่มีสัญลักษณ์กล้องเนี่ย ในลักษณะเป็นแบบนี้ในภาพนะครับ อันนี้คือเราได้แล้ว ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าเกิดใครไม่ได้ซีเรียสอะไรก็สามารถจะหนีบไปกับโทรศัพท์นี้ได้ตลอดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเกะกะอะไรก็ถอด แต่เวลา ใช้งานไม้กันสั่นเนี่ย ถ้าเกิดมีโทรศัพท์เข้ามาเราสามารถจะดึงออกมาได้เลย โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาแกะไอ้ตัวนี้ออกนะครับ ก็ยังใช้พอใช้เสร็จปุ๊บก็หนีบกับไม้กันสั่นใช้ได้ต่อนะครับ แล้วก็พอมันมาถึงตัวไม้กันสั่น นิดนึง นะครับ เวลามันมาเนี่ยมันก็จะอยู่ในนะครับจากในกล่อง นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ เวลา วิธีใช้เดี๋ยวผมเงยกล้องนิดนึง ที่ใช้นะครับเนี่ยครับพอหยิบมาจากกล่องมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ วิธีใช้พอเราเจ็บเสร็จเราจับอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ดึงมันขึ้นมาข้างหน้า เนี่ยครับ เสร็จแล้ว นะครับ อันนี้คือพร้อมใช้งานเดี๋ยวพอเราแปะปุ๊บเปิดปุ๊บก็ใช้งานได้เลย นะครับเวลาเก็บ เหมือนเดิมครับคือสมมติมาด้านนี้มันอาจจะติดนะครับมันจะมีติดอย่าไปฝืนมันนะครับก็หมุนมาอย่างเงี้ยครับ ให้ด้านหลังเนี่ย ก็อยู่หน้าเราเหมือนเดิมนะครับไอ้แท่นเนี่ยจะชี้ขึ้นมาข้างบนนะครับ เราก็กด ปุ๊บ ซึ่งมันจะมีเขี้ยวอยู่นะครับ ตึ๊ก นี่คือลงล็อกแหละนะครับ เราก็เก็บใส่ถุงและตรงนี้ครับที่ผมบอกก็คือใส่ร้อยสายห้อยข้อมือได้ก็เวลาใส่ก็ จะได้จับได้มั่นคงไม่ต้องกลัวหลุดนะครับ อันนี้เน็ตถ่ายด้านข้างให้ดูนิดนึง ดูอย่างนี้ใช่ไหมครับเวลาใช้นิดเดียวก็จับตรงนี้แล้วก็ดึดดันขึ้น นะครับเสร็จ ไม้กันสั่นก็พร้อมใช้งาน เวลาเก็บ อย่างที่บอกนะครับ ที่แปะอยู่ด้านบน หัวนี่หันหน้าหาเรา ดันลงมาเหมือนเดิม เห็นสลักนะครับ ตึกนิดนึงมันก็เข้าเนี่ยครับอยู่ละเรียบร้อยเก็บไม้มีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับแล้วก็อันนี้ที่ผม ให้ดูอีกทีนึง ช่องตรงนี้สามารถจะใส่กับ ขาตั้งกล้อง ถ้าใครมีขาตั้งกล้อง3ขาตัวใหญ่เนี่ยก็สามารถใส่ได้นะครับ อันนี้เขาแถมมาเป็น3ขาเล็ก สำหรับอาจจะไลฟ์พูดคุยไลฟ์ประชุมอะไรพวกนี้ครับ ก็สามารถนั่นได้นะครับกางออกมา ตั้งได้เลย บางทีเราก็เผื่อเราวางเผื่อเราเมื่อยเผื่ออะไรก็ เป็นขาตั้งได้นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มใช้งานกันนะครับ อย่างที่ได้บอก ดึงเข้าหาตัว นะครับ เสร็จแล้ว แล้วก็โทรศัพท์ที่เราติดไว้เมื่อกี้ นิดนึงครับ จะเห็นตรงนี้เนี่ย มันจะมีจุดสีขาว นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดใครได้ของไปดูนิดเดียวครับ มันจะเห็นเนี่ยครับ เป็นจุดสีขาวอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วหัวติดเนี่ย หัวติดไม้กันสั่นก็มีจุดสีขาวเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ เราก็เอาจุดสีขาว2อันเนี่ย มาประกบ มันก็ดังกริบเลยเห็นไหมครับ ขาวจุดสีขาวกับจุดสีขาวข้างหลังโทรศัพท์ เอามาติดนะครับ ติดเรียบร้อยแล้ว เวลาถอดก็จับตรงนี้นิดนึงครับ แล้วก็ดึงออก นะครับ ไม่ยาก แม่เหล็กมันจะแข็งนิดนึง เพราะว่ามันจะต้องยึดโทรศัพท์เราไม่ให้หล่น นะครับ จุดสีขาวล็อก ให้มันแน่น นะครับ อันนี้คือได้แล้ว แล้วเวลาใช้งาน ตรงนี้จะมีปุ่ม power อยู่ตรงนี้ครับ เขียนว่าตัว M เรากดค้าง นะครับ มันจะเข้าสู่โหมดการทำงาน ในรูปก็จะเป็นโทรศัพท์มันจะตั้งอยู่นะครับ ถ้าเราจะให้มันเอียง ถ่ายแนวนอน เรากดปุ่ม M 2 ที นั่นนะครับ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวลองใช้โปรแกรมของกล้อง มือถือก่อนนะครับ อันนี้คือกล้องของเน็ตนะครับ นะครับ ได้แล้ว ข้างหลังเนี่ยมันจะมีตัวปุ่มที่เหมือนไกปืนนะครับ เขาเรียกว่า trigger ถ้ากด2ทีเนี่ย ไม่ว่าเราจะเอียงไปด้านไหนเนี่ย มันจะกลับเข้าสู่ศูนย์กลางนะครับ เช่นอันนี้กล้องเอียงอยู่ใช่ไหมฮะ สมมติผมดู ตืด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 กด trigger 2ทีข้างหลังเหมือนไกปืน มันจะขยับเข้าศูนย์กลางนะครับ เช่นอย่างนี้ อาจจะไม่เห็นชัดเท่าไหร่ กดปุ๊บ มันจะเข้า อันนี้2ทีนะครับ ตึกตึก จะกลับเข้าศูนย์กลาง นะครับ แล้วก็เนี่ย อันนี้เราก็เริ่มถ่ายได้เลยนะครับ ก็สามารถแพนซ้าย แพนขวา ตัวไม้กันสั่นก็จะทำหน้าที่เป็น balance ให้ภาพมัน smooth นะครับ ขึ้นลง นะครับ อาจจะต้องฝึกนิดนึงตอนแรกอาจจะยังไม่ค่อยชิน นะครับแต่อย่างที่บอกตัวหนีบเนี่ยควรจะอยู่กลางโทรศัพท์เลยนะครับเพราะมันจะ balance ให้มันเป็นระนาบกับพื้นเวลาถ่ายก็จะไม่เอียงแล้วก็มอเตอร์ก็จะไม่ทำงานหนัก อันนี้เขา รับกันว่ามอเตอร์เนี่ยใช้ได้ประมาณ 8-10 ชั่วโมงนะครับต่อการชาร์จ 1 ครั้งชาร์จครั้งหนึ่งก็ 3-4 ชั่วโมงแต่ก็เวลาการใช้ก็ 8-10 ชั่วโมงนะครับ ถ่ายได้ยาวๆเลย นะครับอันนี้ เราก็ถ่ายได้ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ มาต่อ แล้วเวลาปิด ก็เหมือนเดิมครับ กดตัว M ปุ่ม power เนี่ยค้าง แล้วก็ปล่อยมือ มันก็จะกลับสู่ สภาพปกติของมัน อันนี้คือมอเตอร์ไม่ได้ทำงานแล้วเราก็ถอด มือถือออก ครับผมและอย่างที่ผมบอกก็คือเนี่ยครับเวลาเก็บด้านปิดอยู่ด้านบน อันนี้หันหาตัวเราผลัก ให้ลงล็อก ตึกนิดหนึ่งถอดขาเก็บ แล้วในถุงที่เขาแถมให้นะครับอันนี้คือเรียบร้อย ครับผม เดี๋ยวทดสอบให้ดูอีกอันหนึ่ง อันนี้นะครับ อาจจะต้องโหลด แอปของเขาเดี๋ยวนี้จะส่งลิงก์เข้าไปในไลน์ให้ เนี่ยครับ DJI Mimo นะครับ ตัวนี้เป็นแอปอยู่ใน App Store นะครับ เดี๋ยวนี้ส่งลิงก์ไปให้ เดี๋ยวทำให้ดูใหม่ นี่นะครับ กด power ค้างเปิดเครื่อง ตึ๊กมันเข้าแล้ว ให้เป็นแนวระนาบกด M 2 ครั้ง และถ้าเกิดเราโหลดแอปมาแล้วเนี่ยเราก็กด ตึ๊ก เป็นแอปของ DJI ซึ่งเป็นเจ้าของนะครับมันจะมีปุ่มให้เขียนว่า Connect เราก็ Connect กับตัว มือถือของเรานะครับ นี่ครับ ก็กด Connect มันเข้าแล้วนะครับ ครั้งแรกเนี่ยสำหรับคนที่โหลดใหม่มันอาจจะต้อง activate มือถือครับถ้าเกิดใครติดขัดขั้นตอนนี้ก็อาจจะ เดี๋ยวปรึกษากับผมได้อีกทีนะครับ อันนี้คือ activate และเข้ามาสู่หน้ากล้องของมัน connect กับเครื่องอันนี้จะแตกต่างจากแอปทั่วไปอันนี้คือแอปของ DJI เอง นะครับซึ่งมันจะทำให้ฟังก์ชันต่างๆบนไม้กันสั่นเนี่ยใช้ได้กับกล้องแต่ก็ย้ำนะครับว่าใช้ได้กับกล้องบางรุ่นเท่านั้นนะครับบางรุ่นก็อาจจะใช้ไม่ได้เช่นด้านข้างนี่นะครับ ที่มีตัว T กับ W นะครับ W ก็คือ Y ถ้าเรานั่นก็คือการ ซูมออกมาส่วน T นี่คือ tele ก็คือซูมนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู นะครับ ย้ำนะครับว่าบางตัวเท่านั้น ที่ใช้ได้นะครับ ถ้าเกิดต่อครับแอป DJI นะครับ อันนี้คือใช้ได้ แล้วก็ตัวจอยสติ๊กตรงนี้ก็คือตัวหันกล้องนะครับ อันนี้คือระบบ manual นะผมหันไปทางขวาซ้าย ขวา ล่าง นะครับ มุมเงยมุมล่าง หันได้หมดครับ อันนี้ manual เลย ใช้มือบังคับ อย่างที่บอกตัวข้างหลังตัว trigger กดให้มันกลับที่เดิมนะครับ ตึกตึกสองที มันก็จะกลับมาตั้งตรงนะครับ แล้วอันนี้ความพิเศษของมัน แต่ตัวนี้ต้องย้ำนิดนึงว่ามันจะกินแบตของมือถือ นะครับ ถ้าเวลาเราจะใช้ปุ่มสีแดงตรงนี้ครับ เราสามารถกด Record ได้เลย เนี่ยอันนี้คือการ บันทึกเรียบร้อยแล้ว นะครับ ซ้ายขวาแล้วแต่เราครับ ถ่ายนู่นนี่ไปแล้วก็พอปิดก็กดปุ่มสีแดงย้ำอีกทีหนึ่ง อันนี้คือบันทึกภาพเรียบร้อยแล้ว นะครับ อันนี้ก็คือความต่างของสมมุติโหลดด้วยแอปของมันก็จะสามารถใช้ฟังก์ชันในไม้กันสั่นเนี่ยได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ อันนี้อันหนึ่งสมมุติเรามีวัตถุ ข้างหน้าอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้ใช้กับแอป DJI นะครับ มันจะสามารถโฟกัสวัตถุได้สมมติเราแตะที่วัตถุตรงกรอบตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ สมมติเห็นไหมครับมันจะมีกรอบเหมือนกรอบเล็กๆนะครับแล้วเวลาเราจะเรียกวัตถุเนี่ยเป็นคนก็ได้เป็นวัตถุก็ได้เป็นรถเป็นเรือเป็นอะไรก็ได้ครับ เราแตะเข้าไปที่จอ นะครับแป๊บนึง ปุ๊บแล้วก็เนี่ยครับขยายมันออกมาพอเราปล่อยเห็นไหมครับมันจะจับที่ลูกขวด ไม่ว่าเราจะเอียงไม้กันสั่นไปยังไงนะครับ ตัวไม้จะตามที่วัตถุตลอดเลยนะครับ อาจจะใช้เวลาเราถ่าย ให้เด็กพาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะล็อกหน้าเด็กไว้เพราะนั้นเด็กเดินไปไหนเนี่ยกล้องมันจะจับตลอดเวลานะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ อันนี้ออกไปนะครับ ข้างในมันจะมีวิธีใช้มีอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวอาจจะลองเล่นดูแล้วก็ถ้าผมมีเทคนิคอะไรก็อาจจะใส่เข้าไปในไลน์เพื่อแจ้งกับทุกคนอีกทีนึงนะครับ โอเค ก็อย่างที่ผมบอกปิดกดตัวนี้ค้างนะครับ แล้วก็ปล่อยมือ ปุ๊บ นะครับ เรียบร้อย ปิดและเราถอดกล้องออก นะครับ เหมือนเดิมตัวนี้อยู่ข้างบนนะครับ ตัวที่ติดอยู่ข้างบน ดันเข้าเก็บ นะครับ เรียบร้อย ถอดขาตั้งกล้อง ใส่ถุง เอาไปใช้ได้เลยครับผม เรียบร้อยครับผมขอบคุณครับ